ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่อง ทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 24,000 นะครับ 900 กว่าท่านแล้วในไลฟ์นี้นะครับ ผมอัญเชิญพระเครื่องสำคัญเรียกว่าสำคัญมากๆมารีวิวให้ FC ได้รับชมและเป็นพระเครื่องประจำประเทศไทยของเราโดยเฉพาะนะครับ ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งใครๆก็รู้จักดีแต่ ที่สำคัญคือพระเครื่องสำคัญรายการนี้นะครับจัดสร้างด้วยเนื้อนวโลหะ เป็นการสร้างหลวงพ่อโสธรย้อนยุคโดยสมาคมชาวฉะเชิงเทรานะครับ ในการสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ หลวงพ่อโสธรภปรนะครับ หลังครองราชย์ 50 ปี ปีกาญจนาภิเษกนะครับ จะสร้างเมื่อปี 40 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร หรือหลวงพ่อโสธรนะครับ ประทับ นั่งขัดสมาธิ เต็มองค์นะครับ มีลักษณะเป็นองค์สีดำนะครับ ชัดเจนผมไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดแต่อย่างใดอยู่ภายในซุ้มนี้เป็นซุ้มกนกนะครับ โค้งขึ้นไปด้านบน ตรงนี้เป็นตราภปรนะครับ ตราภปรนะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับสำคัญมากๆและงดงามเข้มขลังมากๆผมอยากจะเรียนว่า FC เห็นนะครับ ชัดเจนมากๆ พระเครื่องรายการนี้เป็นพระเครื่อง เนื้อนวโลหะนะครับซึ่งหายาก ในช่องเรามีพระเครื่องนี้อยู่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับรายการนี้ พลิกไปด้านหลังประทับรูปองค์หลวงพ่อพุทธโสธรด้านหลังนะ จะเหมือนลักษณะทะลุหน้าทะลุหลังนะครับแบบนี้ ส่วนตรงนี้เป็นตราครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ปี 239 แต่พระเครื่องสำคัญนี้จัดสร้างเมื่อปี 40 นะครับ FC เข้ามารับชมแล้วผมฝากช่วยแชร์ต่อและก็ส่งต่อไปเยอะๆด้วยนะครับ ส่งต่อไปนะครับ ครับ FC สังเกตดูดีนะครับ ยิ่งชมก็ยิ่งสวยนะครับ ขออนุญาตที่จะพลิกกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ FC ชมความคมชัดและเข้มขลังของพระเครื่องสำคัญรายการนี้ โดยที่ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไร แค่ FC เห็นแค่นี้นะครับ ก็คงจะทราบดีแล้วว่าสวยชัดและเข้มขลังงดงามในรายละเอียดมากพอสมควรนะครับ เพราะเป็นพระเครื่องที่เรามีองค์เดียวและเนื้อนวโลหะด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเนื้อนวโลหะนะครับ ครับ ขออนุญาตปิดธีมไลฟ์นะครับ